รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติ ภูหินร่องกล้านะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ลานบริเวณลานจอดรถ อของ สถานที่ท่องเที่ยวก็คือ จุด ชม ดินแดนประวัติศาสตร์นะครับ ก็คือ สถานที่ ในอดีตเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันว่าผาชูธงกับลานหินปุ่ม จะสวยแค่ไหนนะครับ <laughs> หลายๆท่านคงมากันแล้วแหละ ไป ไปเดินเล่น สำหรับทางเข้าบริเวณหน้า ลานจอดรถเนาะก็จะมีจุดบริการมัคคุเทศก์ท้องถิ่นนะครับ ไว้บริการให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ ก็เมื่อกี้ ทาง มัคคุเทศก์ก็ว่าจะมา นำแนะนำก็เลยบอกไม่ต้องเพราะว่าผมมาคนเดียวเองเนาะถ้ามาหลายคนก็เพราะว่า นี่ครับทางเข้ายินดีต้อนรับสู่ดินแดนประวัติศาสตร์และ มหัศจรรย์ของธรรมชาติ เนี่ยจะมีดอกสีชมพูดอกไม้ข้างทางบ้างนิดหน่อยนะ แล้วก็ เดินไปตามทาง มีอะไรให้น่าชมบ้าง สะพานน่าเดินนะเมื่อก่อนจะมีระยะทางเท่าไหร่ไม่รู้ลืมแล้ว <laughs> ไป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  ชมเล่นๆฆ่าเวลา เพิ่งจะเที่ยงเอง ออกกำลังกายไปในตัวนะครับ อากาศเย็นเลยพอมาถึง ตรงที่มันเป็นร่มร่มเงาของต้นไม้ นะครับในส่วนของ ไอ้ที่ไม่เป็นร่มเงาที่มันเป็นแดดมันก็ แดดบ้างแต่ว่ามันก็แดดแบบ แดดไม่อบอ้าวอ่ะแดดแบบเย็นอยู่แล้วก็มีลมพัด ให้เราเหมือนเปิดพัดลมเลย นี่กุหลาบขาว เท่ไหม โอ้สวยไหม ดงกุหลาบ เป็นดงเลย อันนี้ก็ นี่ไงแผนที่ ไหมเดินเป็นวงกลม แรกเราเดินมานี่วาบแล้วออกมานี่วาบ ผ่านสุสานนักรบ ตอนนี้เรายืนอยู่ตรงนี้ อ่ะผาชูธง เราผาชูธงอยู่นู่นเออลานหินปุ่มก่อน หลบภัยธรรมชาติ โอ้หลบภัยทางอากาศ <laughs> คงไม่ไป ว่าเลยมาดูแค่สองอย่าง แล้วก็ ตอนนี้ก็เจอนักท่องเที่ยว พากันถ่ายรูปเป็นที่ละลึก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  ตอนนี้เราก็เจอหน้าผาแล้ว เป็น วิวเวิ้งว้าง ตลอดแนว นะครับ นู่นไง
ถ่ายไปเดินนี่ลูก เออไปนั่งด้วยกันกับพี่เขาอะไปไปด้วยกันเลยสามคนก่อน
ก็ อันนี้แหละ นะครับก็มีประวัติ ให้กับ ผู้ที่มาท่องเที่ยวได้อ่าน
อ้าวพร้อมยังมองกล้องเดินสองสาม
กับ ที่มาที่ไปของลานหินปุ่ม
ชูสูงสูงหน่อยอ่าโอเค
ตามนี้
อ่า
อันนี้ก็เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกัน นะครับ ผู้พิชิตลานหินปุ่ม หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง เมตร แค่นั้นเองจากระดับน้ำทะเลปานกลาง
เรื่อยๆเดี๋ยวเราจะออก ยืนยืนข้างนอกนี่ดิ เหมือนถีบลงหน้าผา
นี่ครับพื้นที่ของ
เอาเอาก็เอา
พื้นที่ของลานหินปุ่มก็ตามนี้เลยนะครับ นะครับเรียกเรียกง่ายๆว่าลานนั่นแหละมันเป็นเดินนะครับนี่เสร็จแล้วก็มีหน้าผาให้เราได้ชมวิวกันรอบๆเลย
จะมีสะพานอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตรงปุ่มเยอะ
แล้วก็ยังมีไฮไลท์ของกุหลาบขาวนะครับไว้ให้กับนักท่องเที่ยวได้
เดินมาตรงนี้ เดินเดินมาตรงนี้
ยนโฉมแล้วก็ถ่ายรูปนะครับก็เป็นดงกันด้วย
ไม่ฮะเดี๋ยวก็ต้องออกมานี่สามารถล้างทิ้งน้ำเลยวางไว้ตรงนั้น
เห็นไหม นู่นเลย
แค่แค่ถ่ายภาพเฉย ถ่ายรูปไว้เฉย
การเดินก็ระวังหน่อยนะครับเพราะว่า
ตรงนี้สะพานไม้ตรงนี้
มันจะมีร่อง ของ ลานหินปุ่มกว้างมากนะครับเกือบเมตร ก็เวลานั่นก็กระโดดระมัดระวังด้วยหรือไม่ก็เดินอ้อมนะครับมีสะพานให้อยู่
อ้าว
นี่ครับ
นั่งแบบคนละปุ่มเนาะปุ่มเนี้ย แบบกระจายหน่อยไม่ต้องติดกันมากอยู่แถวเนี้ยปุ่มที่ใหญ่ๆสูงๆตรงนี้ แถวเนี้ยอยู่ตรงไหนก็ได้แบบไม่ต้องติดกันมากให้ห่างๆนิดนึง
คุณจะเลือกปุ่มไหน
เอ่อเลือกว่าปุ่มเราชอบปุ่มไหนนั่งปุ่มนั้น
ถึงแล้วผาชูธงพะนะ ไป ดีแล้วล่ะเขาบอกเราจะได้ไม่หลง <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวเราหลง <laughs> ว้าว ถึงแล้ว นี่ครับ ผู้พิชิตผาชูธง พันสามร้อยเมตรเอง ขี่รถมานะไม่ได้เดิน ถ้าเดินนี่ก็ ไม่ลองไม่รู้แล้วพัน สามร้อยเมตรนี่หนักกว่าการนะครับ อันนี้ก็คือบันไดที่จะขึ้นไปสู่ยอดผาชูธง นี่เลย โอเค โอ้โหพอขึ้นมาแล้วลมเย็น นี่ครับ ลมเย็นแล้วก็ทำให้เรา โอ้โหสดชื่นเลย อันนี้ขนาดหน้าร้อนนะนี่ นี่ขนาดหน้าร้อนดูลักษณะของตรงผาชูธง เห็นไหมเหมือนผาหัวสิงไหมที่จังหวัดน่านเนี่ยเห็นไหมรูปลักษณ์เหมือนกันเลยเป๊ะเลย <laughs> แต่ก็ต้องถ่ายให้มันเป็นรูปหัวสิงนะครับ
ทานข้าวด้วยกันนะครับ
ซื้อผักกาดอันนี้มาไว้สำหรับทานกับข้าวต้มเผื่อบางทีอยากทานข้าวต้มตอนเช้าแทน อาหารเช้าแทนไอ้ขนมปัง แต่ไม่ทำสักที ขี้เกียจต้ม เกียจต้มข้าว ทานกาแฟแล้วก็จบ <laughs> ง่ายดี แต่เอามากันไว้เฉยหรอก แล้วเดี๋ยวมันมันนานมันจะหมดอายุก็เลย ทำกินดีกว่า พริกสดที่หอมมาด้วยก็ มันจะเน่า มันจะเหี่ยวทิ้งก็แช่ในตู้เย็นพกพา ก็เลยเอามาซอยเล่น ซอยทานเล่น อร่อยครับ บรรยากาศที่เงียบเหงา คนเดียว <coughs> ที่นอนยังไม่ได้ปูไม่ได้เป่าลมเดี๋ยวสักหน่อยทานข้าวเสร็จก่อน ไม่รีบ พื้นที่ของ อุทยานหน้าร้อนนี่ก็มียุง หน้าหนาวนี่หนาวไม่มียุงเพราะยุงมันยุงมันแพ้หนาว ก็ต้อง เมื่อก่อนก็เคยพก ยากันยุงมาตลอดไม่ได้ใช้สักทีเลย <laughs> ก็ส่วนมากมาแต่หน้าหนาวไง พอรอบนี้มา เลยเอาออกจาก อุปกรณ์แคมปิ้ง ไม่ใช้ พอตอนนี้มาโอ้โหไม่เห็นว่ามันบินอยู่ ตอนนี้มานึกแล้วเห็นเนี้ยต่อไปต้องเอาพกไว้เหมือนเดิม แล้วก็ซื้อกล่อง กล่องสำหรับรองตัวยากันยุงรองขดมัน วางไว้สนามนี่มันจะได้ไม่ ทำให้สนามหญ้าเขา ไหม้ไปด้วย แล้วก็อาจจะไม่ลุกลามอะไรเงี้ย แต่ว่าต้องเตรียมไว้ เรียบร้อย สำหรับค่ำคืนนี้ เอ๊ะ นาฬิกาอยู่ไหนอ่ะ กี่ทุ่มกี่ยามแล้วไม่รู้ ก็โอนเลยในโทรศัพท์ก็มี <laughs> สองทุ่ม ค่ำคืนนี้นอนที่นี่นะครับ ขออนุญาตเดี๋ยว สำหรับวันนี้ก็ทริปของ อุทยานแห่งชาติ ภูหินร่องกล้าก็ค่ำคืนนี้ ขออนุญาตนอนฟังเพลงพรุ่งนี้เช้าค่อย ทานกาแฟด้วยกัน นะครับ โอเคครับสำหรับ การเดินทางมา ตากอากาศพักผ่อนในพื้นที่ธรรมชาติของภูหินร่องกล้า นะครับ ก็แวะชม ผาชูธงแล้วก็ลานหินปุ่มแค่นั้นพอ นะครับ แล้วก็มา ชมบรรยากาศ ตากอากาศในพื้นที่ของลานสวนลานกลางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของ ข้าพเจ้าก็คงมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวก็ขออนุญาตเดินทางต่อนะครับในทริปต่อไปครับ